วิธีการใช้งานเครื่องสีข้าวรุ่น CR7 ระบบสีข้าว คำเตือนให้ท่านตรวจสอบความพร้อมของระบบไฟ โปรดเดินสายไฟตามคำแนะนำในคู่มือไฟให้เรียบร้อยก่อนใช้งาน โดยให้ท่านเสียบปลั๊กเพื่อตรวจสอบเช็คแรงดันไฟที่หน้าจอดิจิตอล ต้องมีแรงดันไฟไม่ต่ำกว่า 220 โวลต์ขึ้นไปครับ ขั้นตอนที่ 1 มัดถุงผ้าทางออกรำ ขั้นตอนที่ 2 ตรวจสอบแผ่นเหล็กให้อยู่ในตำแหน่งปิดสนิท ขั้นตอนที่ 3 ยกเบรกเกอร์ขึ้น จากนั้นเทข้าวเปลือกลงถังร่อน และเปิดแผ่นเหล็กอย่างช้าๆ ท่านสามารถเลือกปรับระดับการปล่อยข้าวเปลือก โดยหมุนตามเข็มนาฬิกาเพื่อปล่อยข้าวเปลือกลงน้อย หรือหมุนทวนเข็มนาฬิกาเพื่อปล่อยข้าวเปลือกลงมาก ขั้นตอนที่ 4 สังเกตปริมาณข้าวเปลือกที่ถูกร่อนลงมาให้อยู่ในปริมาณครึ่งถัง ขั้นตอนที่ 5 เปิดแผ่นเหล็กปล่อยข้าวเปลือกอย่างช้าๆ โดยเปิดประมาณครึ่งแผ่น หรือสังเกตปลายแผ่นเหล็กให้อยู่ตำแหน่งรูระบายลมแรกตามวิดีโอ และเปิดแผ่นเหล็กเพื่อใช้ระบบดูดดอกหญ้า ทั้งนี้ควรเปิดเล็กน้อยถึงปานกลาง ขั้นตอนที่ 6 ให้เลือกปรับระดับการขัดเมล็ดข้าว โดยเริ่มจากเบอร์ 1 และค่อยๆ ปรับไปยังเบอร์อื่น จนได้สีของเมล็ดข้าวเป็นที่พอใจ ทางบริษัทแนะนำให้เริ่มต้นที่เบอร์ 3 ขึ้นไป ช่วงเวลา 15 วินาทีแรกอาจมีข้าวเปลือกปนมาด้วย สามารถนำไปสีต่อได้ครับ ท่านสามารถเลือกปรับการสั่นของระบบตะแกรงร่อน โดยหมุนตามเข็มนาฬิกาเพื่อปรับการสั่นร่อนช้า หรือหมุนทวนเข็มนาฬิกาเพื่อปรับการสั่นร่อนเร็ว หลังจากจบการใช้งาน แนะนำให้ท่านทำความสะอาดห้องเครื่องโดยเปิดเครื่องทิ้งไว้ และปรับปุ่มระดับตัวเลขมาที่เบอร์ 0 เพื่อเป็นการระบายข้าวที่ติดค้างอยู่ในห้องเครื่องออก จะมีเมล็ดข้าวที่ค้างอยู่ไหลออกมา จนกระทั่งไม่มีเมล็ดข้าวออกมาแล้ว หลังจากทำความสะอาดห้องเครื่อง กดปิดเครื่องโดยกดเบรกเกอร์ลง เป็นการสิ้นสุดการทำงานครับคำแนะนำเพิ่มเติมขณะสีข้าว ทางบริษัทแนะนำให้ท่านใช้ตะแกรงโม่บดขนาด 2 มิลขึ้นไปเท่านั้น เพื่อไม่ให้เครื่องติดขัดและหยุดการทำงานได้ครับ วิธีการใช้งานเครื่องสีข้าวรุ่น CR7 ระบบโม่บด ขั้นตอนที่ 1 ให้ท่านตรวจสอบความพร้อมของห้องเครื่อง ไม่มีสิ่งแปลกปลอมในห้องเครื่อง จากนั้นตรวจสอบแผ่นเหล็กปล่อยวัตถุดิบให้อยู่ตำแหน่งปิดสนิท ขั้นตอนที่ 2 มัดถุงผ้าทางออกวัตถุดิบ ขั้นตอนที่ 3 ยกเบรกเกอร์ขึ้น และเทวัตถุดิบลงบนกรวย ขั้นตอนที่ 4 เปิดแผ่นเหล็กปล่อยวัตถุดิบอย่างช้าๆ โปรดสังเกตถุงผ้า ระวังผลผลิตเต็ม กดปิดเครื่องด้วยกดเบรกเกอร์ลง เป็นการสิ้นสุดการทำงานครับ